Bengawan Solo dengan irama alunan nongki nongro, Pak Mloyo pulang jalannya keloyoran.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ดูวิธีการทำ เป็นมายากลอะไรก็ได้ จะใช้กระป๋อง มาม่าอะไรก็ได้ที่มัน สามารถตัดมา ทำแบบนี้ได้ครับ หรือจะเป็นที่เขาเล่นกัน จะเป็น ขนมแบบนี้ก็ได้ เป็น เราจะเล่นกันอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นมาม่า แล้วก็คืออันนี้เป็น ยำยำ แป๊บหนึ่งนะ มาม่า แล้วก็หาอะไรมาปิด ผ้าก็ได้ มาม่า ปิดไว้ เป็นยำๆอะไรอย่างนี้ลองหาวิธีจับ หมุนดูเล่นดูนะ พอเราโชว์มาอย่างนี้เสร็จ แล้วก็ ให้เขาดูแบบนี้ แล้วเวลาเราหมุนเราก็จับ ตัวมาม่าไว้แล้วก็หมุนแค่กล่องยำๆ หมุนเล่นแบบนี้ ลองทำดูอะ ขำๆสนุกสนุก เวลาตัดก็ตัดประมาณนี้ ตัดแบบนี้ แล้วก็มาใส่ แล้วก็หมุน อันนี้ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ เป็นมายากลขำๆนะครับ อย่าไปซีเรียสเยอะครับ แค่สนุกสนุกพอ หรือใคร อยากจะมีแนวคิดแบบไหนก็ ลอง ทำดูนะ ก็จะใส่ประมาณนี้ ถ้าเป็นผมก็จะจับประมาณแบบนี้ ผมจับแบบนี้นะครับ นะครับปิด ยำ ลองดู มาม่า อันนี้ อันนี้ แล้วก็ปิดอีกทีหนึ่ง นี่แล้วก็พลิกมา หมุนกล่องให้เขาดูนะ ให้มัน smooth นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม เป็น EP ที่ 1 สอนเล่นมายากล แบบ ฮาๆนะครับ ขอบคุณครับ